อีแตนเพชรสมบูรณ์สามเก้างานดีดี มีสีแพ้การันตีใครใช้ก็ต้องยกนิ้วจากพระทองคำส่งไปทั่วแดนอีแตนตัวจริงเสียงจริงใช้แล้วติดใจแน่นอน
สวัสดีค่ะสีแพรจากอีแตนเพชรสมบูรณ์ค่ะ วันนี้ค่ะสีแพรก็มีหนึ่งคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ค่ะสีแพรมีอีแตนงานคุณภาพอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่จะเตรียมส่งมอบลูกค้า สำหรับอีแตนหกล้อรุ่นใหญ่คันนี้เดี๋ยวรับชมสเปคและรายละเอียดกันค่ะ กับงานคุณภาพของอีแตนเพชรบูรณ์ของเรา ขนาดคัสซีค่ะเป็นเหล็กรางน้ำใหม่นะคะ ขนาด ห้า นิ้ว ชุดเกียร์ค่ะเป็นเกียร์และ slow แยกนะคะ เป็นเกียร์ Toyota วี ยู ค่ะ slow Toyota ห้า แอล นะคะคันนี้ก็ลูกค้าติดตั้ง ในส่วนของระบบ แต่ด่วนนะคะ มีถังลมด้วย ชุดแหนบใหญ่นะพิเศษค่ะ ใช้งานกันแบบคุ้มๆกันเลยนะคะ โช้คใหม่ ขนาดยางนะคะ คู่หลังจะเป็นยาง เจ็ดร้อยห้าสิบ ด้านหลังเป็นไฟ สัญญาณจราจรแบบ แอล อี ดี ค่ะ ชุดขอลากด้านหลังนะคะ ยางกันกระแทกด้านท้าย ยางชุดยางกันกระแทกด้านข้างนะคะ ชุดไฟหน้าแบบไฟเหลี่ยมนะคะ ฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรบูรณ์ของเราด้วยนะคะสำหรับช่องทางการจำหน่ายนะคะ ลูกค้าทุกท่านก็สามารถซื้อผ่านระบบสินเชื่อธกสได้ทุกสาขานะคะ หรือว่า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกับสีแพรหรือว่าจะโทรสอบถามน้องๆนะคะ กับทีมงานของอีแตนเพชรบูรณ์ของเราได้นะคะ ติดต่อสอบถามก็ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หก แปด สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง แปด หนึ่ง นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันนะคะ กับ ไลน์ ไอ ดี พี เอส บี อีแตน สามเก้า นะคะ ยังไงฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรบูรณ์ของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางหน้าเพจนะคะ Facebook หรือว่าช่อง YouTube นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ หรือว่าจะติดตามได้ที่ช่อง TikTok นะคะงานคุณภาพของอีแตนเพชรบูรณ์ของเรานะคะ เราก็เปิดบริการอยู่ที่อำเภอพระทองคำค่ะ จังหวัดนครราชสีมา วันนี้สิพระทีมงานขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมหนึ่งคลิปวิดีโอนี้วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อีแตนเพชรสมบูรณ์สามเก้างานดีดี มีสีแท้การันตีใครใช้ก็ต้องยกนิ้ว อีแตนบ้านเฮาใครเห็นก็ร้องว้าวไม่มีผิดหวังแน่นอน อยากได้อีแตนดีๆหรือแต่งสวยตามใจมาหาเราสิรับรองสบายใจ